สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูแกงไก่ใส่ฟักค่ะ มื้อนี้ข้อยสิใส่เป็นเครื่องในไก่เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อวานสาก็กินไก่ไปค่ะ มื้อนี้สิลองเป็นเครื่องในไก่เบิ่งค่ะ แกงไก่ใส่ฟักมื้อนี้ข้อยก็สิใส่วุ้นเส้นไปนำค่ะ สิทดลองเบิ่งค่ะว่าใส่วุ้นเส้นเข้าไปนี่มันสิเป็นจั่งใดค่ะ มันสิคักอยู่บ่ แต่คำแต่กี้ข้อยก็เคยเห็นอีพ่ออีแม่อยู่บ้านเนาะค่ะ แกงไก่ใส่ฟักใส่วุ้นเส้น แต่ว่ามื้อนี้ข้อยสิดัดแปลงเป็นเครื่องในไก่ค่ะ มาเลยค่ะ มาเตรียมเครื่องใน เตรียมวัตถุดิบกันโลดค่ะ เครื่องในที่ข้อยเอามามื้อนี้ก็สิมีหัวใจ เครื่องใน กึ๋นเนาะค่ะ เครื่องในไก่มาล้าง มาซาวน้ำเกลือคักๆ มื้อนี้แป้งข้อยเบิดเนาะค่ะ ข้อยก็เลยบ่ได้สิเอาแป้งมันมาล้างเอาความคาวมันออกนำเนาะค่ะ แล้วก็เตรียมวัตถุดิบโลดค่ะ ก็สิมีหัวสิงไค พริก กะหอมแดงค่ะ เอามาหั่น เอามาเตรียมปอกกงปอกกาบเรียบร้อย เฮาก็เตรียมเอามาซอยบางๆ เอาไว้ถ้าตำเลยค่ะ มื้อนี้ก็ได้ ข้อยก็สั่งความให้พ่อค่ะ บอกให้ลาวเก็บผักอีตู่กับผักบั่วลงมาให้ค่ะ สิเอามาใส่นำ ผักอีตู่กับผักบั่วนี่บ่ต้องซื้อเลยค่ะ งามขนาดค่ะ อยู่เทิงดาดฟ้า พ่อลาวปลูกงามๆ ค่ะ คิดว่าถ้ามื้อใดลูกค้ามาซื้อของนี่สิแถมผักอีตู่ให้นำค่ะ ผักอีตู่หลายๆ ค่ะ ถ้าสิขายก็พอกระเทินเนาะค่ะ มื้อนี้ข้อยสิใช้เป็นเตาถ่านเนาะค่ะ สิเฮ็ดเป็นเตาถ่านเลยค่ะ พอมีเตาถ่านข้อยก็บ่อยากใช้เตาแก๊สแล้วเด้มื้อนี้ ไต้ถ่านดังเฮ็ดแนวกินนี่ โอ้ย แนวกินนี่หอมขนาดเด้อค่ะ เวลาแกงหยัง สมพอละเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นสิมักแบบว่าบ่มักใช้แก๊สหั้นนะ เอาไว้ถ้าใช้ยามฉุกเฉินเนาะค่ะ ถ่านนี่สิดังเอาไว้ถ้านึ่งข้าว หรือว่าเอาไว้ถ้าเฮ็ดแนวกิน ปิ้งปลาปิ้งปูนี่หั้น มันสิหอมค่ะ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ มาเฮ็ดแนวกินกันเลยค่ะ ข้อยก็สิเอาเครื่องทั้งเบิดที่ข้อยตำไว้ค่ะ เอาลงหม้อค่ะ แล้วก็คั่วๆๆ ตอนที่ใส่เข้าไปก็สิเติมผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาแดกลงไปค่ะ จะเอาเครื่องในลงไปเนาะค่ะ แล้วก็คั่วๆๆ ไปจักหน่อย คั่วอย่าแฮงเด้อค่ะ แบบว่าคั่วคนซ้ายคนขวา บ่ต้องคั่วปะลิ้นปิ้นปับหั้นนะ เครื่องในมันสิมุ่นเด้อค่ะ ถ้าคนหลายแหละ กะว่าเครื่องในใกล้สิสุกแล้ว ข้อยก็ใส่ฟักเขียวลงไปค่ะ แล้วก็ตุ๋นไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ ปิดฝาไว้ กะว่าฟักเขียวใกล้สิสุกแล้วแล้ว ข้อยก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็จั่งปรุงอีกค่ะ ใส่เป็นรสดี แล้วก็เติมน้ำปลาแดกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าเฮาใส่น้ำลงไปเนาะค่ะ จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นตามไปโลดค่ะ แล้วก็อังไว้จักหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าวุ้นเส้นนี่เป็นวุ้นเส้นแห้งเนาะค่ะ แล้วข้อยเอามาแช่น้ำ เอาลงแป๊บเดียวก็วุ้นเส้นก็พอดีได้ละค่ะ แล้วข้อยก็ใส่ผักโลดค่ะ ผักบั่ว ผักอีตู่ลงไปค่ะ จิ้มรสเรียบร้อยก็แปลว่านัวค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟโลดค่ะ มื้อนี้เมนูแกงเครื่องในไก่ใส่ฟักเขียว แล้วก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูทดลองเฮ็ดเมนูแรกเนาะค่ะ เมนูนัวๆ กับครัวจิรพรรณค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ แซ่บๆ ค่ะ หอมใบผักอีตู่ค่ะ ใส่ผักอีตู่หลายๆ จุกๆ เลยค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ ผักอีตู่ปลูกเอง ผักบั่วก็ปลูกเองค่ะ ฝากกดไลค์และก็กดติดตามครัวน้อยๆ ช่องครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ข้อยนะคะ และก็ขอบคุณที่มาติดตามมาคอมเมนต์ให้กำลังใจ บ่ว่าสิเป็นเฟซบุ๊ก ยูทูบ หรือว่าติ๊กต็อก กะเป็นช่องจิรพรรณ ถินวิไลค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครัวน้อยๆ ครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ